สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้เป็นวันที่เราจะเข้าสู่ช่วงของอนุบาล Realm of Valor ครับ อนุบาล rov นั่นเอง รายการนี้มีขึ้นเพื่อช่วยให้กับมือใหม่ทุกคนนะครับ ที่แบบเล่นใหม่จริงๆเลยเล่นเกมไม่เคยเล่นเกมในนี้มาก่อน สามารถเล่นเกม Realm of Valor ได้อย่างเพลิดเพลินและไม่ทำให้เพื่อนหัวร้อนครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยจะแนะนำเทคนิคการเล่นแบบมือใหม่นะครับ เกมนี้ครับจะมีศัตรูเนี่ย creep เนี่ยวิ่งเข้าหากัน และมีฮีโร่ศัตรูครับฝ่ายตรงข้าม หลักการของเกมนี้คือเราต้องไปตีป้อมศัตรูให้แตกครับ ถ้าเกิดเราตีป้อมศัตรูแป้มใหญ่แตกก็จะชนะ ดังนั้นชัยชนะไม่ได้วัดกันที่ว่าคุณฆ่าได้เยอะฆ่าได้น้อย สำคัญคือต้องทำให้ป้อมใหญ่ศัตรูแตกให้ได้ครับถึงจะชนะไป แล้วมือใหม่ควรทำอะไรบ้าง อันดับที่หนึ่งครับควรเล่นตัวยิงไกล อย่างเช่นคริซี่นะฮะตัวที่ผมแนะนำเลย เป็นตัวที่ยิงไกลมีเวทยืนเลนได้ ยืนเลนคือการที่เนี่ยฮะ creep ศัตรูมาถึงป้อมปุ๊บเราเคลียร์ไปได้ ทำให้ เขาเรียกอะไรนะ ทำให้ป้อมเราไม่แตกครับเพราะป้อมเพราะป้อมกันนี้มีตั้งแต่ป้อมนอกกลางในแล้วก็ป้อมใหญ่ ถ้าป้อมนอกไม่แตกยืนเลนให้เพื่อนได้ฮะอีกสองเลนเขาเล่นสบายขึ้น ดังนั้นมือใหม่อันดับแรกครับควรจะฝึกยืนเลนให้เป็นก่อนอย่าเพิ่งไปวิ่งไล่ฆ่าเพราะว่า ถ้ามือใหม่ไม่ชัวร์จริงจะโดนเขาฆ่าซะมากกว่าฮะอันตรายมาก ข้อที่สองครับมือใหม่ยืนหลัง creep เสมอไอตัวทหารฝ่ายเราเนี่ยฮะเรียก creep ถ้าเกิดว่าเรายืนนำเนี่ยฮะศัตรูมันบุกเข้ามาเนี่ยมันจะโดนเราก่อนเลย แล้วก็ยืนหลังครับแล้วเราค่อยๆยิงต่อไปเงี้ยเพราะมือใหม่เราแนะนำให้เล่นตัวยิงไกลอยู่แล้วเราจะปลอดภัยมากขึ้นครับ ข้อที่สามครับ ไอโหมดนี้ไม่มีนะเวลาเล่นจริงครับจะมี minimap อยู่ทางซ้ายบน เกมนี้ครับเป็นเกมแบบห้าต่อห้าโหมดปกติที่เล่นกันดังนั้นถ้าเกิดศัตรูในแผนที่ด้านบนเนี่ยฮะหายไปสักคนหนึ่งหรือสองคนเนี่ยควรจะกลับไปยืนใกล้ๆป้อมครับแปลว่าอาจจะวิ่งมาฆ่าเราก็ได้เพราะการฆ่าฮีโร่ศัตรูเนี่ยนอกจากฝ่ายที่ฆ่าจะได้เงินได้ประสบค่าประสบการณ์แล้วมันจะทำให้เราเนี่ยเสียเวลาในการเก็บเลเวลเก็บเงินไปอีกเนี่ยฮะผมดังนั้นเนี่ยทวนก่อนนะครับอันดับแรกเลย พยายามมือใหม่ฝึกครับเล่นตัวยิงไกลไว้ก่อนตัวเวทตัวนี้คือคริซี่ผมแนะนำเลยนะถ้าจะเล่นเกมนี้ตัวนี้ควรซื้อไว้ ข้อที่สองครับ ยืนหลัง creep ครับผมอย่าไปยืนแรกครับ หลังๆอาจจะทำได้แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ฮะ แล้วข้อที่สาม จงยืนเลนติดป้อมให้มั่นครับเพราะว่าถ้าเรายืนติดป้อมต่อให้ศัตรูวิ่งมาฆ่าเราป้อมช่วยเราศัตรูก็ไม่กล้าเข้าครับ หลักๆมีแค่นี้ครับสำหรับการยืนเกมของมือใหม่ ส่วนเรื่องของการออก rune ออก item ออก skill เดี๋ยวว่าอีกทีหนึ่งแต่เวลาเล่นเนี่ยฮะ จำไว้นะครับว่า การไล่ฆ่าเนี่ยไม่ได้ช่วยเราชนะ บ้านศัตรูแตกก่อนถึงจะชนะครับ ดังนั้นอย่าไล่ฆ่าจนเกินไปครับ ไล่ฆ่าพอประมาณพอฮะ โอเค แล้วสำหรับมือใหม่เนี่ย เราจะเล่นยังไงดี คือแบบอันนี้เราเล่นกันหนึ่งหนึ่งกับศัตรูไง แล้วถ้าเกิดเราเพื่อนเขาสู้กันทำยังไง หลักๆครับ เวลาเพื่อนสู้กันคือเรียก team fight ครับ team fight คือทั้งทีมวิ่งมาสู้กัน เช่นสี่ต่อสี่ ห้าต่อห้าอะไรเงี้ยฮะ ถ้าเพื่อนเรียกรีบไปเลยนะครับ เขาต้องการเราฮะ ต่อให้เราเป็นมือใหม่ ยังไม่เก่ง แต่พวกเยอะกว่าย่อมได้เปรียบครับ หลักการเกมนี้มาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะนะฮะ ถ้าห้าต่อสามเนี่ยครับได้เปรียบสุดๆ โอกาสเขาชนะยากครับผม เพราะงั้นเวลาเพื่อนเรียกรวมไปด้วยนะครับ อย่าทิ้งเพื่อนให้เดียวดาย เป็นเหมือนดวงไฟที่ใกล้จะดับ ไม่ใช่เป็นเพลงของของนักร้องสมัยก่อนเก่ามากแล้ว แล้วถ้าไปกับเพื่อนเสร็จปุ๊บ ทำยังไง อย่ายืนนำครับ ต่อมือใหม่ป๋าไม่แนะนำให้เล่นแท้งนะครับ เพราะว่ามันต้องยืนนำชาวบ้านแล้วอาจจะตายก่อนจนน่าเบื่อได้ เป็นตัวอย่างเวทคริซี่เนี่ยฮะ แล้วยืนหลังเข้าไว้ครับ หลักๆคือศัตรูสู้อยู่แล้วเวฟเข้าไป ยกลอยขึ้นไปแล้ววิ่งกด ulti ให้เพื่อนนะ อย่างเงี้ยเลยเนี่ย เวลาเขาสู้นะ อันนี้เป็นตัวอย่างเราสู้กับคีปแทน เนี่ยครับ หลักการพื้นฐานของเกมนี้สำหรับการเล่นจริงๆ ส่วนหลักลึกๆอีกเนี่ย เดี๋ยวไปไปในช่วงของประถมและมัธยม rov แทนแล้วกันนะฮะ ไม่มี มีอนุบาลแล้วก็เป็นคลิปรีวิวของ paluck เลย สำหรับคลิปนี้ ก็ขอพูดอีกอย่างนึงแล้วกัน ด้วยความที่เราเป็นมือใหม่ครับ เราจะตายบ่อย ดังนั้นอย่าหัวร้อน แล้วก็ถ้าไม่อยากตายบ่อยจนเพื่อนด่า คือมันต้องโดนอยู่แล้วล่ะ ป๋าเข้าใจว่าแบบบางทีเราเล่นกับคนร้อยพ่อพันแม่นะ การจะไม่โดนด่าเลยเป็นไปไม่ได้ครับ สิ่งสำคัญคือคุณต้องพยายามยืนติดป้อมเขาไว้อย่างที่บอกอะครับ มันทำให้เราตายยาก อย่างน้อยที่สุดถ้าเราไม่ตายนะฮะ ถ้าเราไม่ตายยืนติดป้อมยืนเลนให้เขาได้เนี่ย เขาก็จะด่าเราไม่ได้ครับ เพราะว่าเราทำเต็มที่แล้ว เรามือใหม่ด้วย แล้วค่อยฝึกไปว่าเราจะไป ฆ่าเขายังไง เราจะไปช่วยเพื่อนได้ยังไงต่อไปครับ แต่แรกๆมือใหม่อย่าตายและติดป้อมเขาไว้ครับผม สำหรับคลิปนี้ยืนเลนให้ได้นะครับ จะได้เป็นงานกัน เรารักทุกคนที่เป็นมือใหม่กับช่วงรายการอนุบาล rov ครับ คลิปนี้ป๋าลาไปก่อน สวัสดีครับ